สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ซาดิสม์การเมือง ก็ไม่รู้สินะ เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครทีไร นึกถึงสมิท สมิทธินันท์ทุกที ผ่านมากี่ยุคแล้วผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครมีนโยบายอะไรบ้าง เอากันจริงๆจำไม่ค่อยได้หรอกครับ แต่สมิท สมิทธินันท์คนกรุงจำขึ้นใจ ไฟเขียวทุกสี่แยก ปลูกกล้วยตรงเกาะกลาง นำไปปฏิบัติได้หรือไม่เป็นอีกเรื่อง แต่ไม่มีนโยบายทางการเมืองในประวัติศาสตร์เป็นที่จดจำมากไปกว่านี้อีกแล้ว มีคนบอกว่าแกเป็นคนเพี้ยนๆ แต่วิเคราะห์ลงลึกไปจริงๆนโยบายทุกแยกมีแต่ไฟเขียว ไฟเขียวที่ว่าอาจไม่ใช่ไฟสัญญาณจราจร แต่ทำอย่างไรให้รถไหลทุกแยกเหมือนมีไฟเขียวต่างหาก อุโมงค์ลอดแยกที่ขุดกันพรุนทั้งกรุงเทพมหานครในวันนี้ อาจหมายถึงสิ่งที่สมิท สมิทธินันท์สื่อสารไว้เมื่อครั้งกระโน้นก็ได้ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้เห็นสมิท สมิทธินันท์นำนโยบายอันลือลั่นมาหาเสียงอีกหรือไม่ เพราะอายุอานามก็ร่วมร่วม เก้าสิบ ปีแล้ว ถ้ายังไหวคงเข้าคู่กับวรัญชัยโชคชนะอีกครั้ง ครับ สนามเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครรอบนี้ อาจไม่ต้องลุ้นเท่าการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเฉือนพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญไปร่วม สองแสน คะแนน หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้า เสียง พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เสียง โพลก่อนการเลือกตั้ง คุณชายสุขุมพันธ์นำเกือบทุกโพล มาเที่ยวนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์นำโด่งทุกโพล ตามมาห่างๆ มีวิโรจน์ลักขณาอดิศร อัศวินขวัญเมือง สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์เป็นต้น นี่คือปรากฏการณ์ที่จับต้องได้ในขณะนี้ แต่กว่าจะถึงวันเลือกตั้งที่คาดกันว่าจะมีขึ้นภายในเดือนพฤษภาคมนี้ สถานการณ์ยังสามารถเปลี่ยนได้อีก ถ้านับจากวันนี้ก็อีกกว่าสองเดือน แต่ความไม่ชัดเจนก็เกิดขึ้นหลายเรื่อง และจะไม่ชัดเจนต่อไป เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ลุงป้อมให้สัมภาษณ์เรื่องเลือกตั้งผู้ว่า ฟังแล้วมันขัดขัดรูหูพิกล ถามตอบตามนี้ครับ นักข่าวถาม การประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคพลังประชารัฐในวันที่ สาม เมษายนนี้จะมีความชัดเจนเรื่องการสนับสนุนบุคคลที่จะลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่ ลุงป้อมตอบ เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่มีใครเขาอยากรู้ด้วยหรอก มีแต่คุณที่อยากรู้ นักข่าวถาม ระหว่างนายสกลทีภัททิยกุล กับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองจะสนับสนุนใคร ลุงป้อมตอบ สื่อจะเอาใคร จะเอาใครก็เอาคนนั้น อยากบอกลุงป้อมว่า ประเด็นการเมืองส่วนใหญ่ควรจะตอบให้ชัด ถ้าไม่อยากตอบก็แค่ปิดปากแล้วเดินหนี เมื่ออ้าปากตอบต้องคำนึงถึงความน่าเชื่อถือด้วย พูดแบบนี้บ่อยๆสุดท้ายไม่มีใครฟัง ไม่เฉพาะคนกรุงเทพมหานคร แต่คนทั้งประเทศเขาอยากรู้ว่า พลังประชารัฐที่ลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรคจะสนับสนุนใคร การตอบว่าไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่มีใครอยากรู้ ถือเป็นการฆ่าพรรคพลังประชารัฐแบบเอาขวานจามหัวเลยทีเดียว อันที่จริง ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เป็นเรื่องของคนกรุง ไม่ใช่เรื่องของลุงป้อมเพียงคนเดียว เพราะผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องเข้าไปบริหารงบประมาณปีละเฉียดแสนล้านบาท ไม่ใช่เข้าไปนับแบงค์ในกระเป๋ากางเกงลุงป้อม ฉะนั้นลุงป้อมต้องเปลี่ยน ไม่เฉพาะเรื่องเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเรื่องเดียว เรื่องในพรรคพลังประชารัฐ เรื่องความนิยมของพรรค มันต้องได้ข้อมูลที่แท้จริง ไม่ใช่ฟังเฉพาะคนสอพรบอกว่า ถูกครับนาย ใช่ครับท่าน เตือนไว้ อย่าตกใจ ถ้าเห็นคะแนนนิยมที่แท้จริง พลังประชารัฐในกรุงเทพมหานครณขณะนี้ ก็ชัดเจนขึ้นอีกระดับหนึ่ง คณะกรรมการการเลือกตั้งจะออกประกาศกำหนดให้เลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น ของกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ใช้จ่ายได้ไม่เกินคนละ สี่สิบเก้า ล้านบาท ไม่เยอะไม่น้อย เพราะพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง แต่เขตใหญ่แบบนี้ใครมีงบมากก็ได้เปรียบอยู่บ้างในเรื่องการประชาสัมพันธ์ ส่วนแนวคิดทัศนคติไม่ต้องใช้เงิน เพราะเป็นเรื่องติดมากับตัว วันนี้เริ่มเห็นนโยบายว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครกันบ้างแล้ว แต่ที่อยากพูดถึงคือ นโยบายของวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ว่าที่ผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล ปัญหาน้ำท่วม การลอกท่อเป็นวิธีการแก้ปัญหาและเป็นเรื่องง่ายที่สุดในการเริ่มต้นจัดการน้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร เชื่อว่าจะเห็นผลมากกว่าการสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่และผลาญงบประมาณ ดังนั้นลอกท่อทั่วเมือง ลอกคลองทั่วกรุง จึงเป็นเรื่องเร่งด่วนในการจัดการน้ำท่วม ความเก่งกาจหายไปไหนหมด เอาจริงๆนโยบายไฟเขียวทุกแยกของสมิทธ สมิทธินันท์ยังรื่นหูกว่า เพราะกรุงเทพมหานครแก้ปัญหาน้ำท่วมด้วยการลอกท่อมาทุกยุคทุกสมัยและลอกอยู่ตลอดเวลาแต่หน้าฝนทีไรยังท่วมรอระบายทุกที นี่ไม่ใช่แนวความคิดใหม่ คนรุ่นใหม่อย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศรต้องคิดได้มากกว่านี้ น้ำท่วมกรุงมันมีอะไรมากกว่าการลอกท่อ ก็เห็นเก่งทุกเรื่อง งั้นลองบอกว่ามีวิธีทำให้คนกรุงมีระเบียบวินัยแบบคนญี่ปุ่นอย่างไร เพราะเรื่องขยะเรื่องการจราจร ล้วนเป็นเรื่องวินัยของพลเมืองทั้งสิ้น ทุกวันนี้การทิ้งขยะลงคลองลงท่อระบายน้ำยังคงเป็นเรื่องปกติที่คนกรุงจำนวนไม่น้อยยังทำกัน ไม่ต้องดูที่ไหนไกลวิโรจน์ลองเดินไปริมคลองตลาดคลองเตยแล้วเปิดแถลงข่าวหน่อยว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร เอาที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ไม่ใช่เอาแต่เสี้ยมให้คนแตกแยก คนกรุงต้องการผู้ว่าที่เป็นผู้แทนของคนกรุงเทพมีเจตจำนงที่จะทำให้คนกรุงเทพเท่าเทียมกัน และคืนเมืองที่เป็นธรรม ผู้ว่าต้องไม่เป็นกลางท่ามกลางความขัดแย้งแต่ต้องเป็นตัวแทนยืนอยู่ข้างประชาชน ที่พูดแบบนี้ไม่ทราบวิโรจน์ต้องการสื่ออะไร อ้างประชาชนแล้วให้คำตอบได้หรือเปล่าว่าประชาชนฝ่ายไหนใครถูกผิดประชาชนเขาจะได้รู้ว่าควรไปลงคะแนนให้หรือเปล่า ประเทศนี้คงไม่ต้องใครเป็นกลางท่ามกลางความขัดแย้งกันอีกแล้วครับ แบ่งข้างกันให้หมดชกมวยยังต้องมีกรรมการขนาดตีไก่ก็ยังต้องมีกรรมการคอยแยกคอยห้าม ถ้าใช้ตรรกะนี้เข้ามาบริหารกรุงเทพมหานครก็ชิบหายกันหมดครับ ในสำนักงานกรุงเทพมหานครเองไม่ต้องมีใครเป็นกลาง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องยืนอีกข้างเสมอมันใช่เรื่องหรือ ลำพังความขัดแย้งทางการเมืองที่มีอยู่มันหนักหนาสาหัสพออยู่แล้วนี่ยังจะให้แบ่งข้างกระซวกกันอีกซาดิสหรือเปล่า Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ